จะไม่ได้เรียนเก่งมากขึ้นเอ่อลูกของเพื่อน
ดังดิ โอ้โหอร่อยมากอ่ะ
แล้วพอลดเวลาเรียนในห้องเรียนลง แล้วไปใส่ใจกิจกรรมนอกห้องเรียนมากขึ้นเนี่ย ผลการเรียนของเด็กบางคนจะลดลงไปหรือเปล่า
กินลูกเอาลิ้นเลีย
โอ้ยในทาง
อันนี้ท่าน
ในทางกลับกันเลย
กลับกันเลยใช่ไหมฮะ
ในเมนูช่วงบ่ายเนี่ย
ครับ
กินจะหมดอันอยู่แล้วกินคนเดียวเลยอ่ะ
บางโรงเรียนเนี่ยถ้าเขามีเด็กที่ที่เรียนตามไม่ทันเพื่อนทางโรงเรียนเขาสามารถจัดเหมือนกับกวดวิชาให้เลย
อ๋อพิเศษเลยตรงนี้
ติวให้เลยให้เลย ไม่ต้องไปออกไปเสียตังค์ข้างนอก
เด็กโตเรียนตาม
พี่มาสอนน้องก็ยังได้เลย
ครับกันได้โอ้ครับ
เนี่ยจะช่วยเด็กด้วยซ้ำไป
ครับ ครับ แล้วเมื่อกี้คุยกันนอกรอบเนี่ยท่านบอกว่ากระบวนการทั้งหมดในการปรับการเรียนการสอนรอบนี้จะทำให้เด็กมีพัฒนาการด้านความคิดกระบวนการเอ่อเรียนรู้ต่างๆเนี่ยที่มากขึ้นฝึกทักษะสมองในหลายๆขั้นมากขึ้นใช่ไหมฮะ
อะไรวะ อร่อย อร่อย อร่อยว่ะ
มั่นใจ
ครับ
ก็อย่างจากชื่อเมนูที่ผมยกให้ให้ให้คุณพัดฟังเนี่ยเห็นไหมชื่อเมนูมันฟ้องแล้วมันพัฒนาจริง
ครับ ครับ แต่เดิมคนมองว่าเด็กไทยเนี่ยเก่งเรื่องท่องจำ
ใช่
อ่า
อย่างดีก็เข้าใจ
อ่าสองอย่าง หลังจากนี้ไม่ใช่ละ
อ่า อ่านำไปใช้นี่ก็ก็ก็พอได้เพราะว่าทางกระทรวงศึกษาก็พยายามเอางานโครงงานเข้ามาให้เด็กทำก็เวลาก็น้อย
ครับ
จริงๆแล้วพัฒนาการทางสมองนี่มีมีถึงหก step นะคุณ
หก step เลยนะครับ
อ่ามีอะไรล่ะ
อ่ะ
ท่องจำ
ท่องจำ
เข้าใจ
ครับ
นำไปใช้
สามละ
วิเคราะห์ สังเคราะห์
สังเคราะห์
ประเมิน
ประเมินผล
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่เรียนในห้องเรียนเนี่ยได้อย่างมากกับสองอันแรก
คิวให้ควายเหรอ
ครับ
เข้าใจกับท่องจำ
ท่องจำเข้าใจอ่า
ไปโดนนะ
ไอ้ออกมานอกห้องนี่แล้วเราจะพยายามพัฒนาไปสู่นำไปใช้วิเคราะห์สังเคราะห์
ไม่ได้นะลูก ไม่ดี
ซึ่งเป็นกระบวนการสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆที่โลกยุคนี้มันเติบโตมันก้าวถึงขนาดนี้ได้เพราะว่า
เรียกแบงก์ก่อนแบงค์ครับ ครับ
เด็กหรือว่าคุณภาพของคนเนี่ยเขามีการพัฒนาทักษะสมองไปถึงจุดนั้น
ครับด้วย ครับ พ่อเรียกพ่อดิ
ซึ่งเด็กไทยเนี่ยก็ไม่ยากที่จะพัฒนาพวกเขาไปถึงจุดนี้
พ่อ
ผมว่าเด็กไทยมี
ด้วยเหมือนกัน
พ่อกินเปล่า
ศักยภาพอยู่ที่เรานำเขาให้ได้
ครับ
บอกพ่อกินเปล่า
ครับ ท่านหวั่นแค่ไหนครับกับการปฏิรูปการปรับโครงสร้างการศึกษาไทยรอบนี้ซึ่งถือว่าเป็นครั้งสำคัญมากๆเลย กับคุณภาพของเด็กในอนาคตของของประเทศเรา
คืออย่างที่คุณพูดตอนต้นว่าการแข่งขันมันสูงมากโลกมันไปเร็ว
เย้ ยกตี
มันไม่มีเวลาเราไม่มีเวลาที่จะมามามารอช้าเพราะฉะนั้นเราต้องรีบพัฒนาคนของเราคนไทย
แน่ ยัง
ครับ
ต้องเริ่มจากเด็ก
เดี๋ยวพ่อเตะเอานะ
ครับ
แล้วผมก็มั่นใจว่าแนวทางนี้เนี่ยนะครับ
เดี๋ยวแบงค์เตะนะ เตะแบงค์แม่ไม่เอาลูก
แนวทางนี้เนี่ย จะ
กินไปกินหมดเร็ว
คือ